ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานหอยอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน เข้าไปดูบรรยากาศในงานกันเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าไปเลย งานกินหอยนางรมนะคะ มีตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์เลยนะคะทุกคน เราเดินไปข้างในกันเลยไปหาของกินอร่อยอร่อยกัน แล้วนี่นะคะก็คือโซนนั่งกินอาหารกันนะคะ ซื้ออาหารที่ซุ้มต่างๆนะคะ มานั่งชิลกันได้เลย เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดูร้านอาหารกันต่อเลยนะคะทุกคน ดูกันเลย และนี่นะคะร้านแรกของเราเลยค่ะ ก็คือโดนัทนมฮอกไกโดนั่นเองนะคะ เขาบอกว่านุ่มมากๆไหนเราเรามาชิมกันเลยค่ะ จะมีช็อกโกแลตแล้วก็นมสดนะคะ มาชิมกันเลย นี่จิ้มแล้ว อือหือทุกคน หุยมันอร่อยมากๆเขาบอกนุ่มจริงนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนต้องไปลองนะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นร้านอะไร นี่นะคะก็คือบรรยากาศในงานนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นพวกขนมอะไรต่างๆเลยนะคะ และเรามากินลูกชกน้ำใบเตยกันเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ลูกชกเนี่ยจะมีปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีน้ำใบเตยแล้วก็น้ำอัญชันนะคะ ทุกคน นี่มาลองชิมน้ำกันวิน้ำอร่อยดีนะคะ ทุกคน มาลองชิมลูกชกกัน ง่ำอืม อืม และนี่ก็คือลูกชกนั่นเองนะคะ นี่ต่อไปก็จะเป็นฮอทดอกนะคะทุกคน นี่ เราราดชีสอย่างเดียวนะคะ โอ้ยร้อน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 อ่ะมาชิมกันเลย เป่าก่อนเป่าก่อน อ่ะ ชิม อ่ะอ๋อร้อน <laughs> มาชิมกันต่อเลยค่ะ งาม ชีสยืดมากทุกคน ดูสิ อันนี้นะคะน้องมีตังสั่งเป็นชีสแล้วก็ไส้กรอกนะคะ ชีสครึ่งหนึ่งไส้กรอกครึ่งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะ งามงามงามต่อไปก็จะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะทุกคน นายโถนะคะทุกคน นี่น่ากินมากๆเลย เราก็สั่งเป็นรส เห็ดทรัฟเฟิลนะคะทุกคน นี่จ่ายตังค์แล้ว มา มาลองชิมกันค่ะ นี่ อืมรสชาติคือดีเลยค่ะ ออกหอมๆ อร่อยดีเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ และก็จะมีพวกเสื้อผ้าต่างๆและนี่ก็คือน้ำหอมนั่นเองนะคะ เป็นน้ำหอม เนี่ยหอมมาก และเราก็มาซื้อปังเวอร์กันนะคะทุกคนน้องมีตังชอบกินมากๆเลยนะ นี่ดูสิ และนี่เราก็เลือกมานะคะทุกคน ก็จะมีหลายอันเลยนะคะ นี่ดูสิ และนี่ก็คือบราวนี่นะคะ ที่น้องมีตังหยิบอยู่นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ สี่อันแถมหนึ่งนะคะทุกคน นี่ของน้องมีตังจะกินเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ มาชิมกัน เดี๋ยวขอเอาจากออกออกจากถุงก่อนนะคะ นี่ขนมมีตังกินเป็นช็อกโกแลตนะ นี่แกะจากถุงหูไส้โคตรเยิ้มเลยอ่ะ นี่เรามากินกันเลย ง่ำอืม อร่อยอ่ะอุ้ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน อร่อยเลยขนมปังก็นุ่มอร่อยเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้นะคะทุกคน นี่ดูสิ มีหลายหน้าให้เลือกเลย โอ้ ชิ้นใหญ่มากๆเลย ว้าว มาชิมกัน งำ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 อืม ข้างในนั้นน่าจะจะมันจะเป็นไส้ผักนะคะทุกคน อืม อร่อยอ่ะ งำ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากๆเลย อร่อย ต่อไปก็จะเป็นร้านหมึกโวยวายซีฟู้ด นี่หมึกใหญ่มากๆเลยอ่ะทุกคน นี่น่ากินมากๆ เขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะทุกคนโอ้อันนี้ตัวใหญ่มากๆเลย เพื่อนๆ คือแบบจะมีให้เลือกแบบหลายอันมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีหมึกไข่ด้วยนะคะทุกคน นี่ชิ้นเป้งๆเลยนะคะ นี่ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ตักไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือหมึกวายนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย นี่น่าจะเป็นหมึกกรอบนะคะ หมึกมันน่าจะเด้งเด้งเออเด้ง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 อ้าว อ่ะนี่นะคะทุกคน และน้ำจิ้มสูตรเด็ดทางร้านของเขานะคะ อืม น้ำจิ้มจุกๆไปเลย อ่ะชิมกัน งำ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 อือหือ อร่อยอ่ะทุกคนกรึบกรึบมากอ่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียง อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่มาตัวที่สอง โอ๊ย เผ็ด โอ๊ย เผ็ดมากๆเลยอะทุกคน คือน้ำจิ้มเขาแซ่บซี้ดถึงใจมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบกินเผ็ดเนี่ยน่าจะชอบอันนี้นะคะทุกคน น้ำจิ้มเนี่ยคือแซ่บไม่ไหวค่ะ อืม อร่อยจริงๆ ให้เยี่ยมสิบเต็มสิบไปเลยค่ะ โอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดจริง มา มาชิม มาลองกินหอยนางรมกันค่ะ นี่ใส่หอมทอดไป แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะคะ และเราก็ใส่พริกเผานะ แต่น้องมีตังไม่ค่อยชอบกินพริกเผาว่ามันเผ็ดเกินไป นี่แล้วก็ใส่หอมทอดไปอีกนิดนึงนะคะ สองช้อนเบาๆพอนะ นี่มาลองชิมกัน งับ อืม อืม อร่อยนะคะทุกคนมันแบบมีความสดๆเลยนะคะแล้วก็แบบเผ็ดๆนะคะ และนี่คือหอยนางรมตัวเจ็ดสิบบาทคือโคตรใหญ่มากคือแบบถูกมากๆแล้วก็คือทุกคนดูกินคำเดียวมันไม่หมดนะทุกคนดูสิ คำบอกเลยคำเดียวไม่หมดนะคะ ตัวคือเบ้งเบ้งตัวใหญ่มากๆเลยนะคะนี่คำเดียวไม่หมดนี่ดูสิ อือหือ ไม่หมดค่ะต้อง หยิบมันออกมานะคะ นี่ต้องหยิบมันออกมานี่มันจะมีหลายไซส์มากๆนะคะทุกคนและนี่คือไซส์ใหญ่นะคะก็จะมีไซส์ปานกลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรตามนั้นเลยนะคะทุกคน นี่คืออร่อยจริงๆนะคะ เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมไปเลยค่ะทุกคนนี่อร่อยจริงๆนะคะ confirm เลยว่าอร่อยงามๆบ๊ายบาย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนสนุกนั่นเองนะทุกคน นี่น้องมีตังก็ยืนเต้นกันเลยค่ะ บ๊ายบาย